นิทาน สุภาษิตไทย โดย ปู่รุจน์
พร้อมกันหรือยังจ๊ะเด็ก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ๆ พร้อมแล้วฟังกันเลย วันนี้เสนอเรื่อง น้ำสุดท้ายของแม่ชื่น
กรวดน้ำคว่ำขัน หรือคว่ำกะลา ซึ่งหมายถึงการตัดขาดไม่ขอเกี่ยวข้องอีกต่อไป
ณ หมู่บ้านเล็กริมทุ่ง มีหญิงชรานามว่าแม่ชื่น อยู่คนเดียวในกระท่อมไม้ไผ่ หลังเล็กๆ เธอเคยมีลูกชายคนหนึ่งชื่อน้อย น้อยเป็นคนขยันเมื่อยังเด็ก แต่เมื่อโตขึ้นกลับคบเพื่อนชั่ว มัวเมาอบายมุข ทั้งลักขโมยและพูดจาหยาบคายต่อแม่ วันหนึ่ง แม่ชื่นทนไม่ไหว เธอพยายามตักเตือนลูกด้วยน้ำตา
น้อยเอ๋ย แม่อาบน้ำให้เจ้ามาตั้งแต่เล็ก อย่าทำให้คนทั้งบ้านเขานินทาเราเลยลูก
แต่น้อยกลับหัวเราะเยาะ
แม่ก็พูดอยู่ได้ ข้าจะทำอะไรก็เรื่องของข้า
แล้วก็เดินหนีออกจากบ้าน ทิ้งแม่ไว้ลำพัง แม่ชื่นเสียใจอย่างหนัก เธอจุดธูปกลางลานบ้าน แล้วตั้งขันน้ำเล็กๆไว้ข้างหน้า เธอกล่าวเสียงสั่น
ตั้งแต่นี้ไป ขอให้กรรมระหว่างแม่กับลูกจบลงเท่านี้
จากนั้นเธอก็กรวดน้ำแล้วคว่ำขันลงกับพื้นดิน สายน้ำใสไหลลงสู่ดินเป็นสายสุดท้าย นับแต่นั้นแม่ชื่นก็ไม่พูดถึงลูกอีกเลย หลายปีผ่านไป น้อยกลับมาในสภาพยากไร้ เขามายืนหน้าบ้านแม่ แต่สิ่งที่พบคือหลุมศพเรียบๆใต้ต้นไม้ กับขันน้ำใบเดิมที่คว่ำอยู่บนหลุมศพ เขาทรุดลงร้องไห้ และได้รู้ในที่สุดว่าคำว่ากรวดน้ำคว่ำขัน ไม่ได้หมายถึงเพียงการสาปแช่ง แต่มันคือการตัดขาดด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังที่สุดของคนเป็นแม่
ข้อคิดจากนิทาน สุภาษิต กรวดน้ำคว่ำขัน สอนให้รู้ว่า เมื่อใดที่ผู้ใหญ่หรือคนรักตัดใจถึงขั้นกรวดน้ำคว่ำขัน แปลว่าความอดทนและเมตตาได้สิ้นสุดแล้ว อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินแก้
จำไว้ให้ดีนะจ๊ะ เด็กๆ
ค่ะพวกเราจะจำไว้ค่ะ
ครับ พวกเราจะจำไว้ครับ